ภาพการออกแบบมูลนิธิหลวงปู่เณรคำเป็นสถาปัตยกรรมแบบศิลปะร่วมสมัยใช้เวลาในการออกแบบนานกว่า 3 เดือนหลังนายชัยรัตน์ดอกไม้ทองเจ้าของบริษัทวินเทจอินเตอร์เกตดีไซน์จำกัดได้พูดคุยกับนายวิรพลสุขผลหรือหลวงปู่เณรคำให้ออกแบบ นี่คือสัญญาที่นายวิรพลหรือเณรคำได้ว่าจ้างให้นายชัยรัตน์ดอกไม้ทองผู้บริหารบริษัทวินเทจอินเตอร์เกตดีไซน์จำกัดออกแบบตกแต่งสถานปฏิบัติธรรมมูลนิธิและห้างสรรพสินค้า สำหรับการทำสัญญาหลวงปู่เณรคำได้ให้ตัวแทนเป็นผู้ติดต่อทำสัญญาโดยนายชัยรัตน์เปิดเผยว่าการออกแบบครั้งนี้บริษัทวินเทจได้รับช่วงต่อจากอีกบริษัทโดยมูลนิธิมีการก่อสร้างไปแล้วส่วนหนึ่งเนื่องจากหลวงปู่เณรคำอ้างว่าถูกโกงจึงได้จ้างบริษัทของตนให้ออกแบบส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจรับโปรเจกต์ดังกล่าวเพราะไม่ได้สงสัยอะไรเนื่องจากมีความเชื่อถือและไม่มีความรู้สึกผิดปกติด้านการเงิน
ครั้งแรก <coughs> ที่เราทำเนี่ยเราคิดว่าเป็นไม่ได้เชื่อเพราะว่า ผมลงทุนลงแรงลงกายลงใจแล้วก็ แม้กระทั่งทีมงานพวกเราที่ไปกันเนี่ย ทุกคนมีความเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าการที่เขาพูดใส่หูเราว่าโอ้ยเนี่ย โครงการเนี้ยที่ถ้าคุณเห็นเนี่ยไอ้ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย เขาบอกว่าโดนผู้รับเหมาคนเก่าโกงไปเนี่ยตั้งแต่หน้าตึกที่เป็นตึกสีขาวตรงเนี้ย ตั้งแต่ที่ตึกเกิดเรื่องเนี่ยตั้งแต่เนี้ย ว่าผู้รับเหมาทิ้งงาน
หลังจากได้พูดคุยกับหลวงปู่เณรคำเพียง 3 ครั้งตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมปี 2555 จากนั้นมีการติดต่อทวงถามถึงค่าออกแบบแต่หลวงปู่เณรคำบ่ายเบี่ยงมาตลอดอ้างว่าให้ไปติดต่อกับคนอื่นจึงรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล
เห็นสถานที่จริงแล้ว เขาอาจจะมีได้การรับบริจาคญาติโยมมาหรืออะไรเราไม่สนใจ หน้าที่คือของเราว่า <coughs> ทำงาน ได้รับคำสั่งมาให้ทำงานแต่พอ ขอเก็บค่าใช้จ่ายปุ๊บ มาบ่ายเบี่ยงไม่ให้ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น อันนั้นก็คือประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะมันก็ ทำไมในเมื่อเราทำงานให้ขนาดนี้ มีผลงานออกมาเยอะแยะมีตามที่เขา requirement เดินทางไปดูเสียค่าใช้จ่ายมหาศาล แต่ว่าถึงเวลาตามเงินมาก็เบี่ยงหลบซ้ายหลบขวา ผมก็เลยว่าชักเอะใจเมื่อพฤษภาปี55ถึงจูน55ผมก็เลยว่า คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ
หลวงปู่เณรคำต้องการให้ออกแบบอาคารมูลนิธิโดยด้านบนสร้างเป็นเรือนไทยด้านล่างมีห้องทำงานที่มีประตูลับห้องนอนแบบพิเศษห้องน้ำที่มีอ่างจากุชี่ลานจอดรถเฮลิคอปเตอร์และลานจอดรถโรลส์รอยซ์รวมถึงห้องลับที่สามารถเชื่อมโยงไปยังจุดอื่นภายในอาคารได้ สำหรับการออกแบบอาคารทั้ง 3 แห่งคาดว่ามีมูลค่าสูงถึง 1,000 ล้านบาท เนื้อแพรพงษ์สุวรรณ NBT News Focus